มาครับมาดูผลงานไม้มะเขือพวง กาดำครับกาดำ ดูน้ำขุ่น กาดำไซส์สวยนะครับ พอได้ลาบครับ กาดำ4ตัว รถถัง ไซส์มินิ1ตัว รถถังไซส์7 1ตัว ไซส์สวยๆ มี15บวกนะครับ15บวกล่ามไว้เชือกขาดไปแล้ว15บวกกะจะเป็นพระเอกสักหน่อย ก็มีดีดน้ำอยู่นะ
รอบนอกไกลๆเลยวันนี้
ไม่เข้าไม่เข้า
เมื่อวานว่าไกลแล้ววันนี้ไกลกว่าอีก
<laughs>
เมื่อวานนะขึ้นเยอะ
ไม้มะเขือพวงครับ
ไม่เอาคนเนอะ
<laughs>
ไม่เอาคนนะ
สภาพหน้าไม้ครับ วันนี้นิ่งจริงๆ แต่ก็ยังมีกดนะครับ กดกี่ตัวนะพี่ รถถังกด2กาดำกด2ครับ ได้รถถังตัวเดียวคนนี้ ครับกำลังเก็บของกลับบ้านนะครับ